ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ ครับกับพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับอ่าก็เรื่องก็ต้องขอนำเรียนว่างัวทางช่องเฮาเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับอ่าไกลก็สองร้อยกิโลเมตรก็ส่งครับพี่น้องครับถ้ามันไกลกันอ่า บ่น่าเกลียดไกลกันบ่หลายก็ยวนๆกันไปได้ว่าถ้ามันไกลกันบวกกิโลจากสองร้อยที่ส่งฟรีแล้ว หลายกิโลขึ้นไปก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มด้วยครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวผมเสียอธิบายพอสังเขปด้วยครับ ที่เห็นยืนอยู่หน้าผมนี่เป็น งัวไทยแท้งัวแฉะด้วยครับพี่น้องครับสูงมาถึงเมตร อ่านี่ครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก ลูกสาว อายุเจ็ดเดือนบวกครับแล้วก็ แม่ท้องอีกสี่เดือนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ท้องพอแฉะพอไทยกันครับพี่น้องครับ อ่า ขายในทาสวยงามในงัวแชร์ด้วยครับพี่น้องครับ เอาไป หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับซื้อสองได้สามครับพี่น้องครับผู้ใดหางัวไทยเลี้ยงครับพี่น้องครับงัวแฉะ อ่าปกติเขาขายแพงกว่านี้ครับแต่ว่าเขาขายซ้ำนี่ครับพี่น้องครับนี่ครับงัวบ่ถึงเม็ดแฉะแท้ครับ นี่ครับตัวลูกสาวก็สิแฉะขึ้นแหละครับพี่น้องครับใหญ่บ่เกินแม่แท้แหละครับนี่ครับลูกสาวเจ็ดแปดเดือนกับตัวซ้ำนี่ครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาเลยครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่ครับพิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ อ่าพี่น้องก็ต้องเข้าใจด้วยครับว่างัวแฉะมันหายากเราก็สู่ราคากันครับครับพี่น้องครับเขาได้มาแบ่งพี่แบ่งน้องราคานี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้องครับพอปกติเขาขายกันแพงกว่านี้ตั้งแต่แม่เดียวเขาขายกันแพงกว่านี้ครับ อันนี้วัดเราเด้อครับพี่น้องครับสูงบ่ถึงเมตรครับ ครับมึงชัดๆครับ ซื้อสองได้สามครับวันนี้แม่ลูกเมียคมนี่ครับ อ่าลูกตัวที่สองนะครับพี่น้องครับแม่ร้อยสามสิบบวกแม่โบดครบเครื่อง นี่ครับตัวยางนี่แม่รุ่นท้อง อ่าคมนี่บ่ได้ประกันนะครับ เพราะว่าอ่างัวมันหลายตัวหลายคมในขวากเพิ่นแล้วก็มีงัวผูพร้อมครับ อ่าทึ่งเจ้าของเราก็บ่เห็นเสื่องชัดเจนนะครับแต่ว่าผมผมสันนิษฐานว่ามันต้องเสื่องแท้เพราะลูกมันใหญ่ไหมครับลูกมันก็สามสี่เดือนแล้วครับ นี่ครับ ซื้อสองท่านอาจจะสามทางเมืองลูกสาวครับสามเดือนบวก นี่ครับสามเดือนบวกสี่เดือน นี่ครับ อ่าสำหรับคมนี้ขายแค่หนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชัดๆครับพี่น้องครับ หรือท่านสิยกอ่าเมื่อนี้ไปเลี้ยงก็ได้นะครับพี่น้องครับ ถ้ายกเมื่อนี้ไปเลี้ยงเอาไปในราคา อ่า สามหมื่น สามพันบาทครับถ้ายกเมื่อได้ครับพี่น้องครับถ้ายกเมื่อก็ลดให้ครับถ้าแยกก็ย่างที่ราคาน้ำเลี้ยนไปได้ครับอ่าเดี๋ยวหันมาเมืองคมนี่ทีนึงครับย้ำว่าอ่างัวแฉะสูงบ่ถึงเม็ดเป็นงัวนิสัยดีนะครับซื้อสองได้สามเด้อครับพี่น้องครับ ลูกสาวเจ็ดแปดเดือนแม่ท้องอีกสี่เดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผู้ใดหาสายแฉะหาสายไทยแท้บ่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่ครับเอาไปพัฒนาต่อให้มันแฉะเตี้ยลงก็ดีท่านยังขายได้หลายครับพี่น้องครับอ่าผมเห็นเขา ขายกัน อ่าอยู่แถวบ้านแถวฟาร์มนี่เขาขายกันตัวลูกมันตัวน้อยๆก็หลายหมื่นนะครับพี่น้องครับงัวแคระครับ อันนี้เขาขายแบบแบ่งพี่แบ่งน้องไปมีกำไรต่อนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ